วีรกรรมปราบฮ่อหลวงพ่อพระไสยสะพานไทยลาว นี่คือจังหวัดหนองคาย เมืองแห่งชายแดนแห่งวัฒนธรรมที่พร้อมก้าวสู่อนาคต จังหวัดหนองคายแบ่งการปกครองออกเป็น เก้า อำเภอ ภายใต้การนำของนายสมภพสมิตสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยนายประดิษฐ์ณัฐยาย พัฒนาการจังหวัดหนองคาย
สวัสดีครับ ท่านคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกหน่วยงานต้นแบบที่มีผลการปฏิบัติงาน และนวัตกรรมดีเด่นประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตามที่ท่านสยามสิริมงคล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ได้มีภารกิจเน้นย้ำ ห้าบวกหนึ่ง เป็นวาระสำคัญของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งจังหวัดหนองคายได้มีการประชุมเหลียวหลังแลหน้า เป็นการถอดบทเรียนให้การทำงานพัฒนาชุมชน และได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และจัดทำสวัสดโครงการหนองคายสบายดี Smart Smile Style SAYAM โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีการบริหารจัดการ และปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ ในพื้นที่ตำบลที่รับผิดชอบประสานงาน เกิดการบูรณาการ การทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน บรรลุผลสัมฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพ สอง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนบุคลากรให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์พัฒนาองค์ความรู้สู่นวัตกรรมที่โดดเด่น เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข สาม เพื่อพัฒนาขีดสมรรถนะองค์กรให้มีนวัตกรรมต้นแบบในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ส่งผลให้เกิดการบูรณาการการทำงานในพื้นที่ตำบลที่รับผิดชอบ เกิดพลังการทำงานอย่างมีส่วนร่วม เกิดมิติความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม
จากเวทีถอดบทเรียน เราได้แลกเปลี่ยนปัญหา แนวทาง และความหวังในการพัฒนาชุมชน จึงเกิดนวัตกรรมใหม่ หนองคายสบายดี Smart Smile Style SAYAM เพื่อยกระดับการพัฒนาชุมชน รวมพลัง สามสิบสี่ หน่วยงาน ลงนาม เอ็ม โอ ยู ขับเคลื่อนประเด็นสำคัญจากกรมการพัฒนาชุมชน โดยมีกลไกขับเคลื่อนจากพัฒนากร ยี่สิบเก้า คนใน ยี่สิบเก้า ตำบล ใน เก้า อำเภอ สามร้อยยี่สิบเก้า หมู่บ้าน แบ่งพื้นที่ออกเป็น สาม โซน เดินหน้า หนึ่ง พัฒนากร หนึ่ง ตำบลเข้มแข็ง Smart พัฒนาคนด้วยวิธีคิดแบบใหม่ Smile เติมรอยยิ้มให้ทุกภาคี สไตล์ การทำงานร่วมกันบูรณาการทุกภาคส่วน หนองคายมีตำบลเข้มแข็งต้นแบบตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน ยี่สิบเก้า ตำบล พร้อมขยายผลสู่ความยั่งยืน พร้อมเผยแพร่ผลงานผ่านสื่อเพื่อเป็นต้นแบบให้พื้นที่อื่นต่อไป นี่คือพลังจากคนตัวเล็กๆ ที่เชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยหัวใจของนักพัฒนา